โอ้ยฮ้อนฮ้อน เอาน้ำให้งัวหัวแต่แล้วเอื้อยกับพี่อ้ายก็จักไปไส โอ้ย เข้าในบ้านดอก
โอ้ ไข่มดแดง มื้อหน้าละสิมาแง่นี่ หลายกระดอกกระเดียแท้
เอ้าพยาบาลมาแต่ไส
เอามาแต่ทางหลัง
มาแต่ทางหลัง
สิไปทางหน้า
โอ้สิไปทางหน้าไปหยังทางหน้า
เบิ่งงัวเซิงกัน
โอ้เอ้าแล้วเอื้อยจินดิ
โอ้ยจักแล้วอยู่แถวนี้ละ มันว่ามันฮ้อนมันหานอนน้ำห่มมื้อนี่
บ่เห็นมา
ไปหยังล่ะเนี่ย
ว่าสิกลับเฮียน
ฮะ
ว่าสิกลับเฮียน
สิกลับเฮือน
แม่น
ไปแม่ซั่นน่ะ
บ่แล้ว
ไปหยัง
บ่เมีย
เฮ้ย มึงก็เห็นเงินติ
เออก็เห็นคือกันตัวจังบ่เมีย
ผู้ใหญ่บ้านเห็นก่อน
บ่แม่นข่อยเห็นก่อน
มาซะด้วย
บ่บ่ได้บ่ได้
เห็นกัน มาแบ่งกันก็ได้
แบ่งกันจังไดมันบ่พอแบ่งดอกซ้ำนี่น่ะข่อยเห็นก่อน
โอ้เป็นตับพุ่นน่ะ
บ่
มา
บ่ได้ดอก
ห่วยบ่ได้ประกาศใส่หัวกระจายข่าวดิ
เว้ยข่อยก็สิประกาศให้กันว่าเจ้าลักเงินข่อยเนาะ
เอ้า
ถ้าถือมันเป็นเงินข่อยเฮียหั่นดิ บ่ได้เด้อเฮ้อข่อยเห็นก่อนโอ้ยพยาบาลข่อยเห็นก่อน
เอามา โอ้ยวุ้นเส้น
เราสิมาเอาเงินกูแหม
เงินเฮียอยู่เนี่ยเห็นพร้อมกันอ้ายเห็นก่อนไหม
ข่อยก็เห็นก่อนยาย
อ้ายเห็นก่อนเลยเห็นใบร้อย
นี่
หั่นเห็นบ่
เอาสิ ทายปัญหา
ทาย
ชนะเอาไป
เอาซั่นบ่
เออเอา
ทายปัญหาผู้ใดแพ้ผู้นั้นเอา
บอยผู้ใดแพ้ผู้นั้นเอาข่อยก็อยากแพ้ตลอดปี
ผู้ใดชนะผู้นั้นได้เงิน
แม่น
เออเอาทายมา
บ่ข่อยให้เกียรติเจ้าทาย
โอ้ยผู้ใหญ่บ้านทายก่อน
แม่นให้เกียรติเป็นผู้ใหญ่บ้านเห็นว่าเฒ่ากว่าเลยให้เกียรติ
บ่ต้องก็ได้
เออนุ่มก็ได้ท่าน
ปลาอีหยัง เป็นปลาโตผู้เบิด
ปลาอีหยังวะ
ติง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 เอามาจะได้ดีตอบไม่ได้เอามา
ตอบได้อยู่ ปลาครับ
ปลา
บอกว่าครับ
โอ้ติ
เออ
มันบ่มีขาติ
แม่นข่อยได้เงิน
โอ้หามึง
ข่อยได้เงินแล้วข่อยสิไปเด้อ
บ่ได้เดี๋ยว
ไม่ยังบ่
อีกเทื่อนึง
อีกเทื่อนึง
ยังบ่แล้วอยู่ติ
ถามผู้ใหญ่บ้านมาจะคำถามดูคันบ่ได้อีหลีสิยอมแพ้เอาเลย
ข่อยให้เจ้า
ไปมา
เจ้าว่า บ่ได้อยู่เนาะ อยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลัง
ว้าย
ตอบแม่
เด็กปัญญาอ่อนก็ตอบได้ อยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง
แมน
งอบ่เนี่ยงอบ่
บ่งอเจ้าตอบถูกว่าเนี่ย
โอ้ยเด็กน้อยซ้ำหัว นิ้วโป้นี่ก็ตอบได้
ว่าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลัง
แม่นบ่
โอ้ย
มันก็อยู่ทั้งหน้าสุดตัวเนาะ
โอ้ยเกิดมางูอีหลีเนาะเฒ่าแล้วเฒ่าเลยหีอยู่ข้างหน้า
สู้เด้อบ่ฮู้หยังเนาะ สิมาพี่อ้ายหยังนี่ก็ได้มันก็อยู่ทางหน้าตัว
ผู้ใหญ่บ้านเจ้าเบิ่งดีๆเด้อ
เออ เบิ่งหยัง
เบิ่ง
เออสิเบิ่งนี่แหละ
ดีๆเอาเบิ่งดีๆนี่
เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ย มันคืออยู่มาอยู่ทางหลังวะ
เอ้าก็ยังว่ามันอยู่ทางหลังบ่แม่นอยู่ทางหน้า
มื้อนั้นมันคืออยู่ทางหน้า
เอาตอนนั้นมันนอนจังซี่วันนี้มันกองจังซี่เข้าใจบ่โอ้ยไปย้ายไปเลี้ยงซาบูเขาได้เงินแล้ว300ไปข้างหน้าบัดที่นี่เอ้าคือเอาเฒ่าแล้วเฒ่าเลย
เอ้ย มื้อนั้น ตอนนั้นกูเอามัน มันคืออยู่ทางหน้า มื้อนี้มันก็อยู่ทางหลังวะ ฮะอีนี่ เลื่อนได้ <laughs> มึงเอาไปรถกูฮู้แล้วกูได้ความรู้เพิ่มเติม เลื่อนได้ <laughs>